มวลเมฆลอยลำพัง เงาบ้านเกิด ฉายยามตะวันลับ อืม แล้วก็ท่อนสุดท้าย <sighs> ขอแต่งไฮกุ แบบสงบสงบได้ไหม เฮ้อย่า ล่องวายุ นายหญิงจะเชื่อใจคนจากอินาซึมะอย่างฉันจริงๆเนี่ยเหรอ จิตใจของฉันเหมือนคลื่นทะเล เปลี่ยนแปลงตามอำเภอใจ
เจ้าหนู ฉันมองนายออกตั้งนานแล้วล่ะ
โอ้ งั้นคุณคง รู้เรื่องนี้ ด้วยสินะ
ฮะ หมายถึงเจ้าพวกนี้เหรอ <laughs> ฉันเก็บไว้ให้นายต่างหากล่ะ
เมฆหลบลี้วิหกร่ำร้อง อ๋อ คิดออกแล้ว ท่อนสุดท้าย ช่างกวนใจ นักพเนจร Genshin Impact